โลก ภายในตัวเรานั้น ที่เรียกว่าโลกธาตุ มีการหมุนรอบ ของ ที่ละเอียดมาก บางครั้งบางคราว ความละเอียดมากนั้น จนไม่สามารถ ที่เราจะดูได้ด้วยตาเปล่า เหมือนกับวัฏฏะสงสาร ที่มีการหมุน ของอานุภาพเป็นวงกลม ตามกฎธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้ว อายตนะภายใน คือกิเลส ที่มันปรุง ก่อให้เกิดตัณหา ก่อให้เกิดการกระทำแล้วเกิดเป็นวิบาก ส่วนอายตนะภายนอกนั้น คืออุปทาน ทำให้เกิดกรรม และส่งเป็นผล เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรับผลของการกระทำ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องได้รับผล จากสิ่งที่ เราทำ พระอริยสงฆ์นั้น จึงต้องดับผัสสะ คือมีอายตนะภายนอก บวกกับอายตนะภายใน คือการทำงาน แต่ไม่ไปเสวยอารมณ์ เพราะฉะนั้นแล้ว การดำรงชีวิต ของพวกเรา หรือคนเหล่านั้น ก็มีธาตุ เป็นองค์ประกอบ ด้วยดินน้ำลมไฟ วิญญาณ เราอยากจะเข้า สู่นิพพานธาตุ เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ รู้ว่าร่างกายของเรานั้น มันเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนของเรา สักวันหนึ่งนั้น ร่างกายนี้ ก็ต้องดับสลายไปในที่สุด เราประพฤติ เราปฏิบัติ จิตของเรานั้น เข้าสู่ ขั้นไหน การที่เราประพฤติปฏิบัติ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า จิตของเรานั้น จะเข้าถึงไหน การที่เราจะรู้ได้นั้น ทุกอย่างเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัว ก่อนอื่นนั้น เราต้องทำสมาธิ ให้ตั้งใจแน่วแน่ ก่อให้เกิดเป็นปัญญาหรือวิปัสสนาขึ้นมา เพื่อให้เกิดเป็นความรู้ ถ้าเราพยายาม ฝึกจิตฝึกใจของเรา เราก็จะพบว่า ตัวจิตนั้น เป็นตัวรับรู้กิเลสทั้งหลายทั้งปวง แต่ถ้าเราฝึก จิตของเรา โดยใช้สติ สัมปชัญญะ เรารู้ว่า ผัสสะทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นเพราะว่าเราไปรับไปเสวยอารมณ์ ทั้งหลายผิดกับพระอริยเจ้า ที่บอกแล้วว่า พระอริยเจ้านั้น ท่านดับผัสสะได้ เพราะท่านนั้นไม่เสวยอารมณ์ไม่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ ท่านเห็นสักแต่ว่าเห็น ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราเขา พวกเราทุกคนนั้น ก็ทำได้ อยู่ที่ว่าพวกเราจะทำหรือเปล่า เพราะคำว่านิพพานนั้นมันมีอยู่ในใจของทุกคน แต่ทุกคนนั้นจะเอานิพพานมาประพฤติปฏิบัติหรือเปล่าเท่านั้นเอง